สบายดีสบายดีและสวัสดีตอนเช้าทุกคนมื้อนี้กะสนิมสิพาทุกคนมาเฮ็ดขนมทอดนะทุกคน ว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดขายแล้วก็คือเยอะทุกคนเอ้ยก็เลยว่าสิเฮ็ดกินนะ เดี๋ยวไปเกมเคิงกันเลยทุกคน ว่าเฮ็ดขนมทอดนะมันมีเพลอแน่ เดี๋ยวไปติดตามรับชมมึงเดียวทุกคน อันนี้ก็คือเครื่องทอดเท่านั้นทุกคน มีโกยแล้วก็น้ำตาล น้ำกะทิ แป้งทอดแล้วก็ใบเตยนะทุกคนเลย อันนี้ก็ว่าสิทอดเสื้อมันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเกมเคิงกันเลยทุกคน เดี๋ยวเอาแป้งทอดลงก่อนทุกคนเลย เติมแป้งแล้วก็น้ำกะทิ เก๋อ มาใส่น้ำตาลทุกคน เพราะว่าน้ำสิหลายเกินไป เดี๋ยวสิมาซอยกล้วยสักก่อนทุกคน กล้วยกระซุกมาละ แต่ก็ยังทอดได้อยู่ ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องให้มันเข้ากันแล้วแล้วนะทุกคน เดี๋ยวสิมาทอดทุกคนเอาวันนี้ ไข่กะปิ ตั้งนะโมส เดี๋ยวทาให้น้ำมันหอมกันทุกคน ตอนนี้น้ำมันเราก็น่าจะร้อนแล้วทุกคน เดี๋ยวมาทอดก่อน ทอดกล้วย เหนียว เอากระตุกลายแล้วทุกคนนะ น้ำมันกะกองเดียวนึง มันมีพอทุกคนน้ำมันน้อยโพด ทอดไปนำกินไปนำ น้ำมันแห้งมาแล้วทุกคนเลย น้ำมันมันน้อย ตอนนี้ขนมเฮาก็เฮ็ดแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาไปกินก่อนนะ แบ่งกินทุกคนเลย แล้วก็สิจงไว้แน่ อันนี้เฮาสิเอาไปกินทุกคน แล้วก็อยู่อันกระโต๊ะนี่ก็สิจงไว้
เออ ค้ำปั๊บถ้าคนเข้า
ซิม
เงินไม่ห้อยขนมโก้ไว้ได้
ตัดภาพมาตอนนี้ก็อยู่ไห้อยู่หน้าทุกคนมาหดเคิงปุนะมาหดผักหดแตงอยู่แต่ไห้พี่ลาทุกคนมากับอีแม่สองคน เดี๋ยวเฮาก็เฮาไปเบิ่งสวนกันเลยทุกคนว่าแตงมันเป็นหรือยังนะ น่ะแตงก็เป็นนะ มาโทมักแตง
เป็นแม่แล้วนะ
มาแตงกะ แตงดอนของมันเนาะ เป็นแม่งแตงนะแม่
ส่วนนั้นเขาพูด เขาพูดโทษนี่ก็แม่ มดดำอีกละ
มาคิดก็ใหญ่มั้ยนะเป็นดอกมั้ยนะ อยู่แต่เฮิรนนะฮะกำลังปุทุกคนนะ หอม แล้วหันนะแม่หอม เดี๋ยวลงเอาน้ำมาหดก่อนทุกคนเลย
เกิดก็ได้เด็กอะ เด็ก มาลุกขึ้นมาก็คือกันนะ
หวานมาก
อ๋อนะ
ผักจะงามงามทุกคนเออ ตรงปุ นานนะแห้งงาม ท่านนี้พอเก็บอยู่แต่งเนาะ หอดขี้เห็ด ทุกคนตอนนี้ก็หดพักแล้วแล้วนะ อันนี้ก็เป็นโททุกคน ค้างโทค้างแต่งแต่งนะเป็นแล้วมาโทยังมีเป็นอยู่ หากระทมเป็นดอก เฮ้ย ทมเป็นดอกนี่ เป็นแล้วแต่ว่ายังมีท่านได้เป็นฟักง่าย ทางนี้ก็ค้างแต่ง ทางนี้ก็ปุแต่ง แต่งนั้นมีแต่น้อยขี้ฮอดขี้เห็ดทั้งหมดเนาะ เป็นแม่งเดี๋ยวสิไปซอยเอาเบอร์พักก่อนทุกคนวันนี้นะ เพราะว่าพักเขาก็ฮดแล้วแล้วนะ นี่สระน้ำขึ้นมาอยู่ แตงโม หางทำเป็นดอก ผักก็ได้ งามงามทุกคนเอ้ย ทางนี้เป็นแล้วมักเพชร เดี๋ยวซอยเอาเบอร์พักก่อน
พักงานนะ
ฮะ
โอ้พักงาน
ผักก็บ่ได้ซูมาซอยเอามันทุกคนเอ้ยเพราะว่ามันอยู่ไกลนะ มันอยู่แต่ไห้พี่เพื่อสิมาเอากัน ตัวที่อันปุอยู่บ้านก็ หากระทมปุทุกคนเลยสนอยู่บ้านนะยังมีทันได้ง่ายผัก หอน ตอนนี้เราก็ซอยอำเภอพักแล้วทุกคน ผักโบผักหอม แล้วก็ลกผักเมื่อปลูกน้ำ แม่ไม่มีอันนั้นมาแต่งนะ ต้นอ่อนหรอก ที่แต่งเมื่อกินหรอ แห้งหลาย ถั่วฟักเงา ถั่วฟักมันยังไม่ทันง่ายๆ มาไปทางนี้ก่อน เป็นแม่งมันละ ทางยำทาง ตอนนี้ก็เอาพักไปแล้วทุกคนแต่งกระปิดแล้วนะเดี๋ยวจะได้เมื่อเทงก่อนวันนี้นะ บรรยากาศโคตรดีเลยมื้อนี้ ลมทุกคนเลย ลมหนาว เมื่อวานนี้แห้งครึ้มมืดมือเลย มื้อนี้ก็ตอนเช้านะครึ้มทุกคนคือฝนจะตกนี่แหละมาสายๆมาแล้วก็แดด ทุกคนวันนี้ก็สิได้มาปิดเอามักเพชรนะ มักเพชรทางนี้ก็เหี่ยวเหี่ยวทุกคนเลยเพราะมันไก่นำนะ แล้วก็ไปได้สู้โหดมัน มันต้นกะ
เขาเลยแล้วเดี๋ยวนี้นะ
พอกุ่นแล้วทุกคนนะ ออกพรรษาพัดมาตึงตึง ใจทำที่ ทุกคนใจ ยอมรับรู้แต่ความจะโกรธแพ้ใจ อยากจะ ลงที่เป็น หลังจากที่ไปปิดมาคิดมาแล้วก็ทุกคนสิมาขุดมันนะขุดมันต้น เป็นมันต้นธรรมดาทุกคนมันต้นกินนี่แหละ อยู่ในโซนมัน เดี๋ยวขุดมันก่อนทุกคนเลยนี่วันนี้น่ะดินแตะน่าจะมีอยู่ เดี๋ยวขุดมันก่อนเนาะ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขและเศร้ามันเป็นอย่างไร นี่เห็นแล้วโหมันนะทุกคน หักมัน นี่ทุกคนโหมันนะโหใหญ่เต็มเลยทุกคนนะ แล้ว เอา นี่ได้แล้วโหหนึ่ง เดี๋ยวหาขุดบางทางนี้ก่อน ซับมันแล้ว โหหน่อย มาสับมันนะ อีสานสับแล้ว อันนี้โหวิได้เยอะขึ้น โหก่อนนะทุกคน โหมันจะน้อยกว่า นี่ แล้วสองโห ลืมถม เดี๋ยววันนี้ก็ จุน แม่นเลยนี่นะ เป็นทรงหัว เป็นทรงหู สองหูคนเลย นี่ สมน้ำหน้านะซับ ฮะ ขุดเงานึงได้บักหลายทุกคนเลย อยู่ทางลุมพวกก็มีแต่ว่าบีมีเบิ้งถือ นี่ ไม่ได้เอากระต่ามาทุกคนกระต่านะป้าอิตาเทียง ลืม ถือเอานั่นเลยก็ เอาทุกคนหลังจากที่เอามาแต่ขุดมันต้นละกะสิได้ผ่าเดี๋ยวมือก่อนมานี่ วันนี้